สะมะ ออนทัวร์ครับผมวันนี้เราอยู่ที่สะพานมอญอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับผม วันนี้เรามาท่องเที่ยวสะพานมอญกันนิดนึงฮะบรรยากาศคนค่อนข้างจะเยอะครับ
เป็นไงฮะสะพานมอญ
นะฮะแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศสะพานมอญว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ตู้บริจาคบำรุงสะพานครับ อ่ะ คนเยอะในนี้ <laughs>
ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วร้านเขาเริ่มปิด เราต้องไปพรุ่งนี้ตอนเช้าๆของขายเยอะ
คนเยอะฮะ
มีจะตายนะสี่ร้อยคูณสี่ร้อยเมตรนะใช้เดียว
อ๋อ ให้พี่ไปถ่ายด้วยกันไหมผมจะถ่ายรูปให้
บรรยากาศสะพานมอญยามเย็น สะพานลูกบวบข้างล่างรื้อไปแล้ว น้ำน้อยเลยวันนี้ ครับ แพเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย บรรยากาศยามเย็นชิลมากเลยฮะ
หนีไม่ได้ใช่ปะหนึ่งสองสาม
โอเค เดี๋ยวน้องจะมาเล่าประวัติสะพานมอญครับ
แล้วก็ก่อนจะเล่าก็หนูขอแนะนำชื่อก่อนนะคะเอาสวัสดีค่ะหนูชื่อเนตรนุกชื่อเล่นชื่อว่าเนยก็เส้นของสะพานไม้นี้ก็จะมีความยาวก็ สี่ร้อยสิบห้า เมตรค่ะก็จะเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดค่ะสร้างเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบใช้เวลาก่อสร้างสองปีใช้ชาวมอญทั้งหมดสี่ร้อยกว่าคนสร้างด้วยไม่คิดค่าแรงสร้างเพื่อถวายหลวงพ่ออุตตมะลูกศรส่วนวัสดุอุปกรณ์หลวงพ่อก็เป็นคนออกแบบสะพานนี้มาทั้งหมดเลยเป็นไม้แดงทั้งหมดเลยก็ส่วนหลังคาสีน้ำตาลด้านนู้นนะคะแล้วก็จะไม่ใช่รีสอร์ทเป็นจุดชมวิวของเทศบาลปีใหม่สงกรานต์ที่มากางเต็นท์นอนฟรี เองได้แต่พี่ต้องนำเต็นท์มาเองครับก็ส่วนฝั่งนู้นเป็นฝั่งไทยครับแล้วฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งมอญครับส่วนฝั่งนู้นครับเป็นฝั่งกะเหรี่ยงครับอาจจะมีอยู่สามสัญชาตินะครับก็จะมีมอญไทยกะเหรี่ยงส่วนฝั่งมอญทุกเช้ามีของใส่บาตรประมาณหกโมงสี่สิบห้าถึงเจ็ดโมงครึ่งส่วนฝั่งไทยก็ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีถนนคนเดินส่วนฝั่งกะเหรี่ยงทุกวันพฤหัสก็จะมีตลาดนัดวัดศรีนะคะครับนี่พี่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติม
ฝั่งนู้นก็คือฝั่งมอญถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือฝั่งไทย แล้วมันจะมีถนนคนเดินถูกไหมครับ
ใช่
แล้วฝั่งฝั่งฝั่งกะเหรี่ยงคืออันนู้นเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วฝั่งกะเหรี่ยงมีอะไรครับ
ทุกวันพฤหัสก็จะมีตลาดนัดวัดศรี
อ๋อ ตลาดนัดใช่ไหมฮะ
พี่จะไปตีพม่าต้องไปทางไหน
<laughs> ข้างล่างมีเรือบริการสำหรับไปชมวัดใต้น้ำครับ สนนราคาแล้วแต่ตกลง
Nickname nickname
ชื่ออะไรคะ นิพาพร
ค่ะ
นะฮะ กิจกรรมที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า my friend
นี่ฮะ ทาแป้งธนาคารครับ
My friend อยู่ที่โรงเรียน
<laughs> โอเค
อ่า my friend เอ่อคอนิพาพรว่า
นิพาพร
แล้วแล้วมันแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
เนี่ย
ชื่อเล่นก็ชื่อนิพาพร
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยชื่อจริงกับชื่อเล่นชื่อเหมือนกันเลยเหรอ
ไม่เหลือ
อยากมีชื่อเล่นสั้นๆไหมเหมือนแบบเหมือนเหมือนพี่อ่ะพี่ชื่อจริงชื่อยาวชื่อเซชื่อเล่นชื่อสั้น
พี่ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
เขาใช้อะไรอ่ะมันเขาเรียกอะไร
เอ๊ะไงอะไร ชื่ออะไรครับ
ทำไทยครับ
ทำไทยเหรอครับ
ครับ
ทำไทยหล่อเลยครับเนี่ย
อยู่ที่วัดสมเด็จ
ใส่ชุดอะไรครับ
ใส่ชุดมอญ
โอ้หล่อเลยครับ
แล้วก็เป็นเป็นคนพม่า
เป็นคนพม่าเหรอครับ
ใช่ครับ
แต่ใส่ชุดมอญเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห เยี่ยม อ่า แนะนำตัวเป็นภาษาพม่าหน่อยครับ
ได้ครับท่าน้ำเย่ท่าสะพานดาดาท่าบ้านท่าท่าบ้านเนเอท่าคนเนลู
โอเค เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีถนนคนเดินฮะ ฝั่งไทยกะเหรี่ยง ถนนคนเดินสังขละบุรี อันนี้อร่อยฮะถั่วตัด
มีงานแบบนี้ค่ะ
<laughs> ถั่วตัด <laughs> ถั่วตัดพม่าฮะอร่อยครับ นี่ฮะ ชุดสวยๆเลยนะ อันนี้เป็นชุดกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ อ๋อ กะเหรี่ยงหมดเลยใช่ไหมครับ อ๋อ สวยเลยเนาะ <laughs> นะฮะ ชุดกะเหรี่ยงฮะฝั่งนี้ ถ้าอยากได้ชุดมอญต้องข้ามไปฝั่งนู้นครับ หมูจุ่ม
คุณจะนั่งคุณจะนั่งนี่ไหม
ใช่ฮะ หมูจุ่มไง
คือหมูเหรอ
อ่าหมูหมูจุ่ม แล้วก็จะมีแบบน้ำจิ้ม เป็นหมูนั่นนะ น่าอร่อย สินค้าก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ข้าวกล่อง <laughs> ปลาเผายังมีเลยฮะ
อ้าวได้ตา
เมี่ยงคำครับ
เออนะผมขายของพี่เงียบๆเถอะ
ยอดฮิตฮะ
แน่นอน เออ
มันคืออะไรครับ
มันเป็นข้าวเหนียวกับงาดำค่ะ
เอาเหรอแล้วขายกระทงเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
เอาให้กระทงหนึ่งครับ
แยกนมนะคะ
แยกอะไรนะครับ
แยกนมทานกับนม
อ๋อได้ครับ ยี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นมาแล้ว พิซซ่ายังมีเลยเนาะ ผัก มาล่า
น้องมาอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ
<laughs>
นม นมครก
เท่าไหร่ เอากระทงหนึ่งค่ะ
อันนั้นเขาเป็นอะไรครับบ้าบิน สำหรับกิจกรรมยามเช้าของที่นี่ฮะสะพานมอญฮะก็จะเป็นใส่บาตรชาวมอญครับ นะครับ เดี๋ยวเราเดินท่องเที่ยว แล้วก็ใส่บาตรกันที่นี่ครับ
เราที่เราชุดแรกเลยนะ ชุดหลังยังไม่ได้
กลัวไม่ทันพระ ปลาหูยุ่ง ปลาหูยุ่งจากฮาวาย นะ
นำเลยนำไปเลย
คนเยอะฮะเช้า เราก็รีบใส่บาตรเลย อืม
ฟ้านั่งอันนี้
เนี่ยโจ๊กเนี่ยตรงเนี้ย หรือกินฝั่งนู้นก็ได้
ว่าเราจะไปรับจ็อบเป็นรับไทย
ใส่บาตรตอนเช้าฮะที่นี่
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ หนูหนูอยู่กับแม่อย่าเพิ่งเดินไปพามาแล้ว
นี่นี่ลีโอข้ามมาแล้ว เอาลีโอไม่ใส่เหรอ เออแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวทีหลังพ่อกลับ
ของขายก็เยอะนะ ใต้สะพานหลังจากที่เราใส่บาตรเช้าเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมสะพานมอญและดูบรรยากาศสะพานมอญยามเช้าครับ
เลยครับ
ดูห้ามไม่โตจะไม่จับ
นี่เธออย่างนี้นะ ดีไงเราต้องเดินทางกลับแล้วครับฝากไว้ครับกับสะพานมอญฮะการใส่บาตรตอนเช้าของชาวมอญฮะวิถีธรรมชาติวิถีชีวิตของเขาฮะ น่าสนใจครับ